อ่าสวัสดีครับ ช่องจ่าดอน YouTube ครับมื้อนี้สิพาพยายาม แงบครับหรือภาษาไทยเขาเอิ้นลอบ ผมใส่ไว้ด้วยครับเนี่ยพาพยายาม สี่หลัง ใส่น้ำน้องสา อันดับแรกเขาต้อง นี่เอาแนวใส่ไปนำเพื่ออะไร ถุง นี่ นี่ครับผมใส่เบิ่งเมื่อคืน เมื่อคืนได้มากครับเมื่อคืนโอ้ยผมขังไว้นี่นี่นี่ได้มากเมื่อคืน หาตัวครับเมื่อคืน อืม โอ้บ่เห็นบ่ครับได้เสียออกให้มั่งเมื่อคืนได้มากเลยครับเนี่ย อืมผลงานเมื่อคืนครับเมื่อคืน อืม ไว้นี่ก่อน หาตัวมื้อนี้สิได้จักแต้มครับถ้าเบิ่ง เดี๋ยวผมจะพาไป อันนี้ก็คือเหยื่อของเราครับ ปลาเค็งน้อย เขาต้องเอาไปนำเพื่อตัวไหนมันกินแล้ว เขาก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต จับเหยื่อก่อน เพื่อเขาสิได้เปลี่ยน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปลาเค็งน้อยผมเอามาเลี้ยงขังไว้ เพื่อที่จะใส่ แต่ใส่หน่อยเพื่อน นี่ครับนี่ครับ นี่นี่นี่ปลาเค็งน้อยเอาไปใส่เงียบ นั่นแหละ อู้ ไม่ใช่หรอ โอ้ยจับยากเถอะเนาะนี่นี่ครับนี่ครับ ปลาเค็งน้อย เอาไปนำไปเปลี่ยนเงี้ยเอาไปพ่อทุกตัว สามตัวพ่อ รู้สึกว่าเบิดสวนบางที ไปครับไปกัน สีมันหรือประมาณขึ้นนี่ไปต้องกัน น้องแถวนี่ผมก็ใส่เบิดอ่ะ โอ้ยลืมเมืองหลังนี่เว้ย เมืองหลังนี่เป็นยังไงเนาะ นี่หลังนึงครับโอ้ นี่หลังนี่ นี่เป็นซิมไป สิไกลในสักหน่อย อืมเอาเงี้ยไปทำ อย่าลืมติดตามนะครับช่องจ่าดอนอุบล กลางเว้นเท่ากับทำงานกลางคืนเท่ากับหาใส่ เงียบใส่หลอบ ผมเฮ็ดไปสิแล้วครับ เห็นเขาเฮ็ดคือจังคนเบิ่งหลายหลายต้องเฮ็ดเบิ่ง จังไรก็ฝากติดตามเนี่ย เออ ตรงไหนตรงหน้า ถ้าหลังนี่บ่ถือผมก็สิย้าย ย้ายไปบ่ไหมเพราะว่า ใส่หนีมาสองมื้อแล้วบ่ถือ น้องนี่มีกบด้วยครับ กบหลายอยู่แต่ว่า ถ้าคนทางไหนมันบ่เข้า อืม เห็นตาเลยไปใช้บ่กว่า เงียบไป เบิ่งกันพี่น้อง หลังนี่สิมานบ่ ถือเทื่อนึงมันหลุดมันตำแงบขาดเลย วานนี่สงสัยบ่กล้าเข้าคือ ถ้าบ่ถือผมก็สิย้ายไปหม้องใหม่ นี่ครับโอ้ มิดมันบ่ค่อยไข่ห่ามเอ้ย บ่มานหลัง นี่ครับพี่น้อง ปลาเข็งยังคือเก่าไปย้ายไปหม้องใหม่ บ่ถือดอกติ เอามาใส่ ไปพี่น้อง นี่เนี่ยปลาเข็งครับปลาเข็ง <laughs> ผมใส่หลังละสี่ตัว ก็แล้วแต่นะครับบ่ บ่ได้ฟิกว่าต้องใส่จักตัวอุ้ย เดี๋ยวนะครับผมสิใส่เวลาเดินทางอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อน